หน่วยบ้านเราน่าอยู่
นี่คือบ้าน นี่คือหลังคา เปิดประตูออกมา เจอผู้คนมากมาย เดินเข้าไปข้างใน เห็นคนไต่บันได แง้มประตูออกไป เห็นคนสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูฟ้าอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วย บ้านเราน่าอยู่ สำหรับวันนี้ครูฟ้าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับนี่เลยค่ะ นี่เลย ประเภทของบ้านกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครูฟ้าก็มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ชมกันอีกแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมนิทานกันได้เลยค่ะ
ตอนที่สาม ช่วยสัตว์สร้างบ้าน เจ้าสำลีเดินทางเข้าไปในป่าใหญ่ ระหว่างทางก็ได้พบกับบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ที่อพยพมาจากพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมใหญ่ เพราะบ้านของเจ้าสัตว์เหล่านั้นต่างก็พังเสียหาย บรรดาสัตว์ทั้งหลายกำลังเริ่มต้นสร้างบ้านหลังใหม่กันอย่างขยันขันแข็ง เริ่มจากเจ้าช้างลงมือสร้างบ้านโดยเก็บใบไม้ หินก้อนโต และกิ่งไม้มาสร้างเป็นบ้าน เริ่มจากปูพื้นบ้านด้วยใบไม้ ก่อตัวบ้านด้วยหินก้อนโต และมุงหลังคาบ้านด้วยกิ่งไม้ เจ้ากระต่ายลงมือสร้างบ้านโดยเก็บดินเหนียว กิ่งไม้ และใบไม้มาสร้างเป็นบ้าน เริ่มจากปูพื้นบ้านด้วยดินเหนียว ก่อตัวบ้านด้วยกิ่งไม้ และมุงหลังคาบ้านด้วยใบไม้ เจ้าสิงโตลงมือสร้างบ้านโดยเก็บก้อนหิน ดินเหนียว และกิ่งไม้มาสร้างเป็นบ้าน เริ่มจากปูพื้นบ้านด้วยก้อนหิน ก่อตัวบ้านด้วยดินเหนียว และมุงหลังคาบ้านด้วยกิ่งไม้ เจ้าหมูป่าที่ขาหักยืนมองเพื่อนสัตว์สร้างบ้าน ก็อยากมีบ้านเป็นของตนเองบ้าง แต่ไม่สามารถที่จะสร้างบ้านด้วยตัวเองได้ เจ้าสำลีเกิดความสงสารเจ้าหมูป่า จึงอาสาช่วยเจ้าหมูป่าสร้างบ้าน เพราะเจ้าสำลีรู้แล้วล่ะว่าการสร้างบ้านมีขั้นตอนยังไง เด็กๆ คะ คิดว่าเจ้าสำลีจะออกแบบบ้านให้เจ้าหมูป่าเป็นแบบไหนคะ จะใช้อะไรในการสร้างบ้าน และจะมีขั้นตอนการสร้างบ้านเป็นอย่างไร
ค่ะ นิทานก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย ถ้างั้นวันนี้เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของบ้านกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
ต่อไปเราไปรู้จักประเภทและวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้านกันเลยค่ะ ประเภทของบ้านนะคะ จะแบ่งตามวัสดุที่ใช้ในการสร้างดังนี้ค่ะ หนึ่ง บ้านไม้ เป็นการนำไม้จากต้นไม้ชนิดต่างๆ มาเป็นส่วนประกอบในการสร้างค่ะ สอง บ้านปูน เป็นการนำปูน ดิน ทราย มาผสมกันในการสร้างค่ะ บ้านปูนนะคะ จะปรับสภาพอากาศร้อนเย็นได้ดีเลยค่ะ สาม บ้านอิฐ เป็นการนำอิฐสีแดงก้อนเล็กๆ มาวางเรียงต่อกันในการสร้างค่ะ ต่อไปนะคะ สี่ บ้านไม้ไผ่ค่ะ เป็นการนำไม้ไผ่สดๆนะคะ มาตากแดดให้แห้ง แล้วจึงจะสามารถนำมาสร้างได้ค่ะ สำหรับบ้านไม้ไผ่นะคะ จะมีความปลอดโปร่ง แล้วก็ช่วยทำให้อากาศถ่ายเทได้ดีด้วยค่ะ ห้า บ้านดิน เป็นการนำดินเหนียวมาผสมกับแกลบ เศษหญ้าหรือฟางนะคะ ผสมกันแล้วค่อยๆปั้นให้เป็นก้อนค่ะ นำไปตากแดดให้แห้งสนิทเลยนะคะ จึงจะสามารถนำมาใช้งานได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ หก บ้านฟาง บ้านฟางนะคะ ก็จะเป็นการนำฟางมาอัดเป็นก้อนค่ะ ให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วจึงจะสามารถนำไปเรียงต่อกันเพื่อสร้างบ้านค่ะ เด็กๆคะ ถึงแม้ว่าบ้านนะคะจะทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆ แต่ก็จะต้องมีความแข็งแรง ทนทาน เพื่อที่จะสามารถป้องกันอันตรายต่างๆจากภายนอกได้ค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของบ้านกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูฟ้าก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันได้เลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งจากรูปภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใด ข้อกอไก่หนู ขอไข่แมว เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะหนู ข้อที่สองจากภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใด ข้อกอไก่ผึ้ง ขอไข่มด พี่หวาจะจับเวลาสิบวินาทีนะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะผึ้ง ข้อที่สามจากรูปภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใด ข้อกอไก่แมงมุม ขอไข่แมลงเต่าทอง เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะแมงมุม ข้อที่สี่จากรูปภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใด ข้อกอไก่แกะ ข้อขอไข่สุนัข เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะสุนัข ข้อที่ห้าจากภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใด ข้อกอไก่กระรอก ขอไข่จิงโจ้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะกระรอก ข้อที่หกจากรูปภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใด ข้อกอไก่ม้า ขอไข่ค้างคาว เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะค้างคาว ข้อที่เจ็ดจากรูปภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใดคะ ข้อกอไก่กบ ขอไข่แพะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะกบ ข้อที่แปดจากรูปภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใด ข้อกอไก่ช้าง ขอไข่จระเข้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะคือข้อขอไข่ค่ะจระเข้ ข้อที่เก้าจากรูปภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใดคะ ข้อกอไก่ปลาวาฬ ขอไข่ปลาดุก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะปลาวาฬ ข้อที่สิบข้อสุดท้ายค่ะจากรูปภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใด ข้อกอไก่นกกระจอกเทศ ขอไข่เสือ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะเสือ จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมทายที่อยู่อาศัยของสัตว์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะแค่ใช้ความไวเพียงอย่างเดียว
ค่ะ เกมก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆตอบคำถามกันได้บ้างไหมเอ่ย สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของบ้านกันไปนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ บ้านไม้ บ้านปูน บ้านอิฐ บ้านไม้ไผ่ บ้านดิน และบ้านฟางค่ะ ท้ายคลิปนี้ครูฟ้าก็ฝากให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงสถานที่แออัดนะคะ ถ้าเด็กๆจะต้องออกจากบ้าน เด็กๆก็อย่าลืมสวมแมส ล้างมือบ่อยๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูฟ้าขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย